หอบฝันมาหลังฮ้านตอนนี้ก็ไต่ระดับจะเข้าแปดล้านแล้วนะ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ปั่นเนี่ยปั่นทั้งสองยอดเนี่ย อ่า ผมถามในความรู้สึกของเสี่ยบี้ครับถามอย่างนอ ขอผมขอถามเสี่ยบี้หน่อยครับว่าสาวน้อยโด่งดังข้ามกระโดดหรือเปล่าครับ ผมติดตามสาวน้อยตั้งแต่ยังไม่ ยังไม่เจอเสี่ยพี่ ผมถามในความรู้สึกของเสี่ยบี้นะครับ ถามในความรู้สึกของผมบ่ สาวน้อย ถึงยุคถึงจุดที่พีคหรือยัง นะครับณปัจจุบันนี้เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์นี้รอติดตามนะครับว่าคอนเทนต์คอนเทนต์นี้เสี่ยบี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ไหนๆพี่จะมาถามผมแล้วผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ย หนึ่งแหละ วงสาวน้อยเริ่มต้นมาจาก การก่อตั้งวงของพ่อสงกรานต์ของแม่สุภาพเนาะ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็ เริ่มมา อยู่ในมือบริหารของแม่สุภาพกับพ่อผู้ใหญ่ ก็คือผู้ใหญ่มนพชัยนั่นแหละนะครับกับคุณพรพิรดีช่วยกัน จากนั้นก็ รุ่มๆร้อนๆนะครับคิวงานก็ไม่เยอะนะครับตอนนั้นผมยังไม่ได้ไปติดตามวงสาวน้อยนะยังไม่รู้จักด้วย แล้วก็บอสโจก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็หาเงินหาอะไรส่งเงินมาช่วยวงนะครับในเรื่องติดหนี้ติดสินในเรื่องของการลงทุนนะครับจากนั้นก็ ลุ่มๆด้อนๆแหละครับ พอบอสโจกลับมาแล้วก็ก้าวมาบริหารแต่ไม่ได้บริหารเต็มตัวนะ ก็ยังอยู่ภายใต้นะครับการบริหารของแม่สุภาพอยู่ภายใต้การบริหารของผู้ใหญ่มณชัยอยู่นะครับมนพชัยอยู่ แต่มันก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้น มันก็ยังมีภาระหนี้สินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็คือช่วงที่ว่าทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของวงหมดเครื่องเสียง อ่าเวที แล้วบัดนี้พ่อมีช่วงหนึ่งนะครับที่ บอสโจกับผู้ใหญ่มณชัยนะครับกับแม่สุภาพปรึกษากันก็เลยได้ดึงอ่า เอ็ม เค Studio นะครับมา support เหมือนตอนนี้เหมือนที่เอาเสี่ยนนท์นี่แหละมา support นี่แหละมาคอยเป็น ร่วมร่วมวงไปกับวงนะครับ แต่ก่อนนี่วงสาวน้อยนี่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนะครับอ่าไม่มีอะไรเป็นของตัวเองมีก็คือชุด ชุดนะครับแล้วก็นอกนั้นก็คือเวทีเครื่องเสียงนะครับเป็นของ ที่ร่วมกับวง ปีแรกๆที่ที่บอสโจเข้ามาบริหารนี่ไม่ถึงกับว่าดีนะ ไม่ถึงกับว่า อยู่ในเกณฑ์ของหมอลำ ขนาด อยู่ในเกณฑ์หมอลำขนาดกลางนะขนาดกลางถ้าเทียบตอนนี้ก็ประมาณหมอลำขนาดกลาง จากนั้นบอสโจก็ได้ก้าวเข้ามาบริหารแบบเต็มรูปแบบในช่วงของดาวจรัสฟ้าที่ไปถ่ายละครนั่นแหละ เริ่มเริ่มและเริ่มมาบริหารแบบเต็มรูปแบบบอสโจก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยเริ่มจาก การดึง ดึงผู้อยู่เบื้องหลังมาก่อนผู้อยู่เบื้องหลังมาช่วยก่อน มาช่วยคิดมาช่วยสร้างสรรค์นั่นแหละอ่า จากนั้นก็เริ่มพัฒนาแต่ว่าการพัฒนามันไม่ได้ไปรวดเร็ว เพราะมันต้องใช้เงินมหาศาล บอสโจก็เลยมาจับมือกันกับผู้สนับสนุนคำคุณศรีสุขนี่แหละ นะครับมาจับมือแล้วก็ช่วยกันพัฒนาวงแล้วก็จังหวะ ที่ดาวจรัสฟ้าเข้ามาพอดีก็ได้ ป่าช่วยนี่นะเจลีพาเพลิน ป่าช่วยพาม่วนนี่นะ นำคิวของสาวน้อยลงมา on tour กรุงเทพให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็น ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชิม ฝีไม้ลายมือของคำว่าลำเพลิน นั่นแหละมันเลยทำให้ เอฟ ซี นะครับได้รู้จักคำว่าหมอลำเพลินนะครับจากนั้นบอสโจก็เริ่มพัฒนาพอมีเงินเข้ามาก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อย พอพัฒนาก็เริ่มจากการลงทุนนะลงทุนเรื่องชุดเรื่องขนนะครับ อ่าแล้วก็ทีมช่างไฟก็ลงทุนในการทำเครื่องเสียงในการขยายเวทีในการทำเวทีลงทุนในเรื่องฉาก แต่ละปีจะถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหมครับ ชุดก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยเพื่อยกระดับนะครับ แล้วก็เริ่มมา ทำ YouTube ทำเพจสาวน้อย มันก็เริ่มมีแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นได้ติดตามเพราะว่าทุกวันนี้ ทุกคนนะครับมีมือถือ ว่าไงมีมือถือมีโทรศัพท์ เสพทีวีส่วนน้อยแล้วเสพข่าวส่วนน้อยแล้วทุกวันนี้คนดูข่าวด้วยปวดหัวครับ เบิ่งมือถือเล่น YouTube อ่าเล่นเฟซ อ่าดีกว่ามีความสุขกว่านะครับท่อง YouTube ท่อง YouTube นี่ม่วนกว่าอีกดูคลิปตลกตลกดูคลิปแบบคลายเครียดนะครับมันก็เลยให้ให้ ให้วงสาวน้อยไปเร็ว แล้วไปเร็วนี่ไปเร็วกว่าวงอื่นเพราะว่าวงอื่นเขาไม่ได้มีโซเชียลเข้ามาแบบวงสาวน้อยแต่ก่อนก็ สาวน้อยก็ถึกโจมตีอยู่นะถึกโจมตีว่าอีหยังวะ บ้าบ้าบอบอกับ YouTube อ่าแต่ว่า เขาก็บ่ฮู้ดอกว่าสิ่งที่นำเสนอนี่ มันเจาะเข้าถึงกลุ่มแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ได้แบบเห็นได้ชัดนะมันก้าวกระโดดเลยนะ ก้าวกระโดดไป ดูดิ จากจุดเริ่มต้นของบอสโจปีห้าเก้าปีหกสิบ นะครับหกหนึ่ง หกสอง ผมไปรู้จักกับบอสโจตอนประมาณปีน่าจะปีหกสอง หกสอง หกสามนะครับ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนี่แหละประมาณนี้ ตอนตอนที่ผมรู้จักบอสโจนั้น ฉากยังเป็นฉาก รูปดาวที่ที่ติดรถไอ้รถนอนเพิ่นนั่นน่ะฉากนั้นเนี่ยที่ผมรู้จัก นะครับ จากนั้น วงสาวน้อยก้าวกระโดด เอาแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามสาวน้อยมาตั้งแต่ยุคนั้นน่ะ ก้าวกระโดดไหม ก้าวกระโดดจริงๆ ก้าวกระโดดในเรื่องไหน เพราะว่าหนึ่งฐานแฟนคลับ ฐานแฟนคลับของวงสาวน้อยเนี่ย เหมือนผมเปรียบเทียบไว้เลยได้เลยว่ามันเหมือนกับ เสียงอีสานนะแต่ก่อนนะ เพราะเสียงอีสานเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย เฮาหูจักเพราะหยังเฮาหูจักเพราะว่าแผ่นซีดี เฮาหูจักเพราะว่าท็อปไลน์ไดมอนด์ แม่นบ่ อ่าวงอีสานเนี่ยไปแสดงที่ไหนคนแน่นเหมือนสาวน้อยปัจจุบันเลย แล้วก็วงเสียงอีสานเนี่ยคนสิหูจักหลายเพราะแผ่นซีดี วงสาวน้อยคนจะรู้จักเยอะเพราะช่อง YouTube ไงแม่นบ่อ่า ถ้าบ่มีช่อง YouTube วงสาวน้อย แฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิบ่ได้หูจักขนาดนี้ แล้วยิ่ง บอสโจเนี่ยเขาเขาฉลาดอยู่อย่างหนึ่งรู้ไหมเขาฉลาดว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวในการนำเสนอ เขาให้ศิลปินในวงเขา อ่าเป็นตัวแทนเป็นเหมือนฝ่ายประชาสัมพันธ์นะ เหมือน พี อาร์ วงอ่ะ คอยนำเสนอเรื่องราวของวงด้านหลังของวง แต่ก่อนเสียงอีสานก็มี พี อาร์ ของวงก็คืออะไร พวกรายการ ทำชีวิตเจาะเกาะติด วงเสียงอีสานดังได้เพราะอะไร นั่นแหละ ก้าวกระโดดจริงครับครับ คุณ วุฒิเอ่อคุณวิทยา โอ้ผมอ่าน ไฟมันเยี่ยงตาไหมผมผมสายตาบอดีนำเลยครับอ่ะถึงไหนแล้วผมจะพูดว่า พอมันพอมันก้าวกระโดดเนาะเพราะว่าสื่อนี่แหละ สื่อนี่สำคัญ สื่อทำไมมันตีออกไปกว้าง เหมือนกับเสียงอีสานแต่ก่อน คุณยางไปแผงใดของแผ่นซีดีคุณก็จะเห็นในเสียงอีสาน แต่เสียงอีสานเนี่ยจะขายด้วยคำว่า ตลกอ่าจะขายคำว่าตลกอ่าจะขายคำว่าลูกแพรไหมไทยอ่า จะขายนำหน้าเลยจะขายนำหน้าวง แต่สาวน้อยไม่ได้ขาย ศิลปินคนใดคนหนึ่ง แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ด้วยกระแสของน้องอิง แต่เราไม่ว่ากันนะ แต่ตอนนี้สาวน้อยไม่ได้ช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะ บ่ได้ขายคำว่า ตัวเด่นตัวดัง ขายภาพของวงภาพลักษณ์ของวง วงก็จะไปแบบไปพร้อมกัน ศิลปินก็จะไปพร้อมกัน อ่าตัวชูตัวชูโรงอาจจะเป็นพ่อแหลมในการดึงแฟนคลับ เอฟ ซี ให้เขามาเบิ่ง YouTube ดึงแฟนคลับ เอฟ ซี ให้มารู้จักวงก็จริง แต่ว่าถามว่าพ่อแหลมคือศิลปินที่เก่าแก่ศิลปินที่ไม่ต้อง ไม่ต้องมาทำให้ ให้คนได้แบบ ใครวะ ในช่อง YouTube ซะหน่อยนี่อันนี้ผู้ใดผู้เฒ่านี่ซื้อหยังแต่คำว่าหน้าพ่อแหลมมันขายได้อยู่แล้วนะมันขายหน้าได้อยู่แล้ว มันขายชื่อได้อยู่แล้วนะครับบอสโจ้เขาเลยยิบพ่อแหลมนั่นนะมาเป็นตัวนำ นำพาเดิน พาเดินปุ๊บมันก็เห็นให้คนเขามาเบิงเขามาหูจัก อ่าช่อง YouTube สาวน้อยแล้วก็เขามาหูจักวงสาวน้อย จากนั้นฐานแฟนคลับของสาวน้อยมันก็ก็ตีออกตีออก เริ่มจากระดับทุกระดับนะครับ เริ่มจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่บ่หูจักก็เริ่มหูจัก กลายเป็นวงวงกว้าง เห็นแค่ง่ายๆนะเอา
อ้ายกล้วยเฮาไปไส
เห็นง่ายๆแค่ว่า ช่อง YouTube เริ่มจากแสนห้าที่ผมติดตามนะผมเริ่มจากแสนห้าแล้วก็เริ่มมาสามแสนห้าแสนมันไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อกี้ก้อยไปเบิ่งอยู่ทุ่งก็บ่เห็น กล้วยเฮาหายไปไสอ้าย อ้ายเฮาไป
นั่นแหละคือฐานแฟนคลับเขา มันเริ่มขึ้นมาเรื่อยแล้วตอนนี้คิดดูดิ ฐานแฟนคลับจะเข้าสองล้าน แล้วไหนจะแฟนคลับใน YouTube
ไอ้สร้าง
ของศิลปินท่านอื่นอีกล่ะ
เห็นควายก้อยบ่
เออ นี่แหละสิ่งที่ก้าวกระโดดของเขามันมาจากตรงนี้
มันก็สิเอาไปขาย
แล้วมันยังไม่พอ มันยังมา ถูกจุด ถูกจุดกับอะไรถูกจุดกับผู้บริหารด้วยไงถูกจุดกับ
มันเป็นไอ้โบ เอาควายก้อยไปขาย ไปซื้อทองให้ก้อยติอ้าย
ผู้นำองค์กร ถูกจุดกับ ผู้ที่พัฒนาวงพร้อม
มันก็เป็นคนแบบนี้อ่ะ
ถ้าเพิ่น มีเงิน บอกง่ายๆนะ บอกง่ายๆเนาะ ถ้ามีเงิน แต่เก็บไว้เจ้าของสร้าง ฐานสร้างเฮือน เจ้าของอยู่มั่งมีสีสุข ฐานสร้างเฮือนสร้างทรัพย์สินซื้อให้ซื้อหน้าซื้อที่แต่เจ้าของแต่บ่มาพัฒนาวงบ่กล้าที่จะจกเอาเงินมาพัฒนาวงวงมันก็ไม่เดินวงมันก็ไม่ไปแต่อันนี้บอสโจเขาทำให้เห็นว่า เงินที่ได้มานะครับเขาก็เริ่มจากการขยายพื้นที่ การขยายอาณาจักร เริ่มให้เห็นแล้วก็เริ่มพัฒนาวงในการทำโชว์ แต่ละโชว์บ่ให้ซ้ำแต่ละปีบ่ให้ซ้ำแต่ละชุดนะครับเปลี่ยนไปเรื่อย ไปเบิ่งโกดังมันเด้อชุดเพิ่นเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้ มีแบบว่าชุดหายแน่ก็มีนะครับแต่หายไปใส่อันนั้นหายไปติดตามเอาเอง <laughs> ชุดเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้เต็มโกดังเลยนะครับแต่ว่าชุดของเพิ่นมันก็มีหายไปบ้างนะตอนนี้นะชุดเก่าๆนะของเพิ่นนะแต่ซีบีบ่เขา เว้าลึกอ่าหายไปติดตามเอาเองแล้วก็วงเพิ่นก็เริ่มปรับเปลี่ยนเนี่ยในการลงทุนเรื่องขนแน่นะครับเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับชุดเรื่องเรื่องเกี่ยวกับแดนเซอร์จากขนาดเล็กๆเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกลายเป็นหมอลำวงใหญ่แล้วทีนี้พอเริ่มเป็นหมอลำวงใหญ่ ความว่าวงใหญ่มันต้องพัฒนาแข่งกับตัวเองนะบอสโจเคยกล่าวไว้ว่า ไม่ขอไปแข่งกับวงอื่นไม่ขอไปเปรียบเทียบกับวงอื่นขอสู้กับตัวเองอ่าขอสู้กับเจ้าของว่า วงเนี่ยปีนี้ เอาเป็นแบบนี้เอาเป็นสไตล์นี้ปีหน้าเราต้องทำให้ดีกว่าปีนี้หรือฉากปีนี้มันแบบนี้ ปีหน้าต้องดีกว่านี้นี่แหละเพิ่นแข่งกับตัวเองตลอดทุกปีถามว่าแต่ละปีเพิ่นยกระดับบ่ยก แต่ว่าถึงพีคที่สุดยัง ผมว่ายังไม่ทันพีคนะ อันนี้คือมันมาถึงจังหวะที่ ถามว่าหมอลำสาวน้อยเฮานี่ สามารถยื่นที่หนึ่งที่สองที่สามของคำว่าคณะหมอลำได้ยังสามารถยืนได้แล้วนะ สามารถยืนได้แล้วนะแต่ พวก เอฟ ซี บางคนบางท่าน บอกว่าหมอลำคณะนี้ยื่นหนึ่งหมอลำคณะนี้ยื่นสองยื่นสามยื่นหนึ่ง เอาตรงไหนมาเปรียบเทียบแต่สำหรับผมผมผมจะพูดเสมอว่าการเปรียบเทียบไม่ได้ให้ว่าเปรียบเทียบจากการผู้ชมหน้างาน ถ้าไปเปรียบเทียบกับคำว่าผู้ชมหน้างานดิเอาไปเปรียบเทียบผู้ชมหน้างานดิว่าอันเนี้ยคนหลายเก็บบัตรได้คนเขาเป็นหมื่น ผมว่าบ่แมนบางงานก็ฟรี บางงานก็เจ้าภาพฟรีบางงานก็เจ้าภาพเก็บบัตร บางงานก็อาจจะมีกลุ่มปิดอ่าคนก็ไม่อยากออกไปดู เออบางเทื่อมันหนาวบางเทื่อนักเลงตีกันแน่ หรือว่าพื้นที่บ่อำนวยความสะดวกซื้อกลุ่มปิดเบิ่งดีกว่า เออแต่ถ้าจะขายว่าวงไหนยืนหนึ่ง วงไหน อันดับหนึ่ง ถ้าเป็นผมนะผมจะผมเคยพูดเสมอเนี่ยผมจะบอกว่าเอาคิวงานมาวัดกันดิ วงไหนจะยืนหนึ่งไม่ยืนหนึ่งเอาคิวงานมาวัดกัน ถ้าหมอลำ มีซื่อมีเสียงถ้าหมอลำที่ว่า ดีเนี่ย เจ้าภาพ จะจ้างและเลือกเป็นอันดับหนึ่งถูกบ่ แต่ว่าเจ้าภาพบางคนบางท่านจ้างมันติดมือเดียวกัน เขาก็ปีกหามือให้เนี่ยแล้วก็เอาคิวงานนี่ดิมาวัดกันว่าอันไหนยืนหนึ่ง หมอลำคณะไหนยืนหนึ่งแม่นว่า คุณเอกอภิมหาศาล ถูกต้องครับ เอางานมาวัดกันว่าวงไหนยืนหนึ่งถูกต้องครับคุณอุดีเซลครับผมแมนครับใช่เลยครับคุณนิคมครับ โยธินใช่ครับคุณประสิทธิ์ดงแดนเสียสวัสดีครับซีบีสวัสดีครับ รอติดตามนะครับ ปีหน้าบอสโจประกาศแล้วเห็นไหมในเฟซของหนุ่มโจว่าอะไร ปีหน้าจะเป็นการคัดศิลปินแบบจริงจัง จะยกระดับของวงสาวน้อยเพิ่มขึ้นอีกเพราะอะไรจะคัดศิลปินที่ตั้งใจนะครับในการพัฒนาตัวเอง เพื่อประจำวงสาวน้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยการสมองของผู้บริหารเห็นไหม จากนั้นไม่แน่อาจจะมีรถแห่หน่วยสามและศิลปินที่รับสมัครมานี่อาจจะมีโยกไปรถแห่อีกอ่ารอติดตามแล้วกันครับแต่ผมว่าสิ่งที่บอสกำลังจะทำในฤดูกาลหน้าเนี่ย เหมือนตรงใจผมที่ผมกำลังจะบอกเลยว่าควรปรับปรุงเรื่องอะไร ผมอยากให้วงสาวน้อยยกระดับตัวเอง ในคำว่าศิลปิน ในคำว่านักร้องประจำวงสาวน้อยในเมื่อวงสาวน้อยเรายืนหนึ่งในเมื่อวงสาวน้อย เราอยู่ในจุดจุดแบบว่า เกาะกลุ่มอ่ะหนึ่งสองสามได้อ่ะ อยากให้พัฒนาศิลปินคัดอ่าคัดศิลปินแบบเจ๋งๆเลยคัดศิลปินที่แบบ ซึ่งหนึ่งอ่ะ เสียงดี สอง ลำต้องเป็นสามอ่า ต้องรู้จักนะครับต้องรู้จัก ฟ้อน อ่าต้องรู้จักเขาเรียกว่าสังวาสบนเวทีออกมาให้สวยๆให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชม นี่แหละสิ่งที่ควรปรับปรุงนะครับ อย่าทัวร์ลงผมนะอันนี้ผมพูดตรงนะและบอสก็โพสต์ไปแล้วนี่ไงบอสโพสต์ไปแล้วมันตรงใจกับสิ่งที่ผมอยากจะพูดว่าเออ ทุกอย่างของวงสาวน้อยมาถูกที่ถูกทางถูกเวลาจากนั้น หลังจบโชว์คอนเสิร์ตก็จะมีแบบคัดเกรด ตัวเจ๋งๆตัวแบบ จริงๆ ทั้งลำ สังวาสหน้าเวทีมีเสียงได้เสียงโดนเนี่ยอยากเจอแบบเนี้ย นะครับขอดีใจกับอีลาน้อย ด้วยครับที่ได้รางวัลลูกกตัญญูดีเด่น มันเป็นรางวัล เดลี่ รางวัลเดลี่เป็นรางวัลเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับไอ้ศิลปิน ศิลปินดีเด่นทางสื่อมวลชนนะครับมีของสาวน้อยมีสามท่านนะที่ได้รับศิลปินนี้ก็คือ มีบอสโจ แล้วก็มีกล้วยวรชัยด้วยอีกคนหนึ่ง กับตำแหน่งศิลปินนักร้องลูกทุ่ง นักร้องลูกทุ่งอีสานนี่แหละ กล้วยอีกคนหนึ่งแล้วก็ น้องอุ๋งอิงด้วยอีกคนหนึ่งเป็นสามท่าน วงสาวน้อยเราได้ได้ได้สามรางวัลสามท่านนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับศิลปิน น้องอุ๋งอิงนะครับที่เพิ่งเข้ามาในวงการหมอลำที่เพิ่งเข้ามาในสังกัดของสาวน้อยก็ได้รางวัลแล้วนะครับ ยินดีกับน้องหล่าเด้อยินดีกับลูกสาวหล่านะครับแล้วกันคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขออำนวยอวยพรอวยชัยนะครับหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับไม่ถูกหวยโดยเบอร์แต่ก็ไม่เป็นไรขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้ามากดติดตามหรือเข้ามารับชมช่องเซบี้นะครับมีแต่ความสุขนะครับมีแต่ความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละทุกคนทุกท่านแล้วกันเฮงๆปังๆรวยๆนะครับทุกคนทุกท่านครับผมโอเคครับสวัสดีครับ